สำนักข่าวจากประเทศญี่ปุ่นรายงานค่ะ ถึงนักผจญเพลิงวัย สามสิบสาม ปี รายหนึ่งจากจังหวัดวากายามะ ประเทศญี่ปุ่นนะคะ บอกว่าชายคนนี้เนี่ยถึงคราวซวยจริงๆแล้วแหละ เพราะว่าเขาถูกลงโทษแล้วก็ถูกหักเงินเดือน สาเหตุเพราะว่าเขาทำอาชีพอะไรรู้ไหมคะ เขาทำอาชีพยูทูบเบอร์สายเกมมิ่งค่ะ สำนักข่าว เอเอฟ
อืม
พี รายงานนะคะว่านักผจญเพลิงรายนี้เนี่ยมีคลิปวิดีโอบน ยูทูบ ของเขาก็คือผลิตมาตั้งแต่ช่วงธันวาคมปี หกสาม จนถึงเดือนตุลาคมปี หกสี่ ขนาดมีอาชีพนักดับเพลิงแล้วนะ เขายังมีเวลาไปผลิตคอนเทนต์ ยูทูบ เนี่ยถึง สามร้อยสิบสี่ คลิปด้วยกัน แล้วก็มีผู้ติดตามใน ยูทูบ ของเขานะคะประมาณ หนึ่งหมื่นห้าพัน คน ส่วนใหญ่เนี่ยเขาก็จะเล่นเกมแนวกลยุทธ์ออนไลน์แบบนี้นะคะ ก็ไม่ได้มีการเปิดเผยหน้าตาบนช่องของเขาแต่อย่างใด แต่คุณผู้ชมรู้ไหมคะว่าแม้ว่าเขาจะไม่มีการเปิดเผยหน้าตาของเขาเนี่ยถามว่าเจ้าหน้าที่เนี่ยรู้ได้ยังไงว่าเอ๊ะคนนี้เนี่ยเป็นพนักงานดับเพลิงของหน่วยงานของเรา เรื่องนี้ค่ะเจ้าหน้าที่เนี่ยเขามีการสืบสวนขึ้นหลังจากที่มีรายงานจากบุคคลนิรนามคนหนึ่งเนี่ยเขาไปบอกเจ้าหน้าที่บอกว่าใน ยูทูบ ตัวนี้เนี่ยอาจจะมีนักดับเพลิงที่รับงานเสริมเป็นยูทูบเบอร์ก็ได้นะลองไปตรวจสอบดูหน่อย โดยเจ้าหน้าที่เนี่ยเขาก็พยายามที่จะเข้าไปตรวจสอบไปพิสูจน์ รู้ไหมคะว่าเขาพิสูจน์ด้วยยังไง เขาพิสูจน์ตัวบุคคลจากการฟังเสียงคลิปยูทูบเบอร์ของเขานั่นเอง แล้วเขาฟังทีละคลิปเลยนะพี่อาร์ต สุดท้ายแล้วเนี่ยเจ้าตัวนะคะก็ออกมายอมรับค่ะบอกว่าผมเองนี่แหละเป็นคนที่ทำยูทูบเบอร์ จากนั้นเนี่ยเขาก็จะมีการลงโทษไป
พอฟังตัวเลขแล้ว สามร้อยสิบสี่ คลิปภายในระยะเวลาจริงๆแล้วก็ประมาณเกือบๆสิบ ก็คือ สิบ เดือนนะครับ เขาทำคลิปวิดีโอสตรีมมิ่งเนี่ยทุกวัน
เขาเอาเวลาไหนไปทำต้องถามก่อนนะคะ <chuckles>
ใช่ครับก็แต่ว่าเป็นนักดับเพลิงก็อาจจะไม่ได้มีเพลิงไหม้ทุกวันไงน้องดาว
อืม
ก็คิดว่าก็มีเวลา ซึ่งถ้าเกิดสมมติถามว่าในบ้านเราเนี่ยทำ ยูทูบ จะทำสตรีมมิ่งก็คงไม่ได้ผิดอะไรใช่ไหมครับ แต่ว่าที่ญี่ปุ่นเนี่ยเขาบอกว่าความผิดเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การสตรีมมิ่งเล่นเกมนะน้องดาว
ค่ะ
แต่อยู่ที่การได้เงินจากการทำสตรีม
อืม
เขาบอกว่านักผจญเพลิงรายนี้เนี่ยได้ค่าโฆษณานะครับ
ค่ะ
ได้เงินจากการโฆษณาตลอดระยะเวลา สิบ เดือนเนี่ยเป็นเงินสูงเกือบ หนึ่งหมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ สามแสนสามหมื่นสามพันหนึ่งร้อยเจ็ดสิบ บาทนะครับ บทลงโทษก็คือหักเงินเดือนในเดือนมกราคม ไม่ใช่เงินเดือนย้อนหลังหักไม่ได้นะครับ แต่ว่าเดือนมกราคมเนี่ยจะหักร้อยละ
ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือหักเงินเดือน สิบเปอร์เซ็นต์ โทษฐานละเมิดกฎหมายราชการท้องถิ่น ซึ่งห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐมีงานเสริม
อ๋อค่ะ
ที่ญี่ปุ่นเนี่ยมีกฎหมายท้องถิ่นนะครับ แต่ละที่อาจจะไม่เหมือนกัน ซึ่งที่นี่เนี่ยบอกว่ากฎหมายท้องถิ่นของทางราชการเขาเนี่ยห้ามไม่ให้เจ้าหน้าที่รัฐมีงานเสริมนะครับ โดยสตรีมเมอร์นักผจญเพลิงระบุว่าการตัดสินครั้งนี้เนี่ยของทางภาครัฐเนี่ยไร้เดียงสาเกินไป
อืม
ฮิเดทากะ อามาโนะ เจ้าหน้าที่ของเมืองเนี่ยระบุว่าเราไม่ได้คิดว่ามันเป็นสิ่งเลวร้ายที่เขาเป็นยูทูบเบอร์ แต่การที่เขาได้กำไรจากการโฆษณาเป็นเรื่องที่ไม่เหมาะสม และยังเป็นการทรยศต่อความเชื่อมั่นของชาววากายามะด้วย อันนี้ก็เป็นทางเจ้าหน้าที่ของราชการนะครับ
อื ม ญี่ปุ่นนี่คือกฎหมายบ้านเขานี่คือแบบเด็ดขาดแล้วก็รุนแรงมากๆเลยนะคะ ดาวมีโอกาสได้ไปสอบใบอนุญาตว่าความทนายความ ก็มีการอบรมจริยธรรมมารยาททนายความใช่ไหมคะพี่อาร์ต มันก็จะมีข้อข้อหนึ่งค่ะที่เขาห้ามบอกว่าห้ามประกอบอาชีพที่เป็นการประพฤติอันเสื่อมเสียต่อศักดิ์ศรีและเกียรติคุณของทนายความ
ครับ
แล้วก็มันก็มีติวเตอร์ท่านหนึ่งนะคะ เคยบอกว่าเมื่อก่อนเนี่ยทนายความห้ามประกอบอาชีพอื่นที่เป็นการเสื่อมเสียต่ออาชีพทนายความ แล้วก็มันก็มีการตัดสินก็คือมีการสอบสวนแหละ เพราะว่ามันมีคนนึงเขาไปประกอบอาชีพ เขาไปประกอบอาชีพขายหมูปิ้งขายหมูปิ้งโดนร้องเรียนนะคะ
ทำอะไรครับพี่ดาว อืม
โดนร้องเรียนบอกว่าประกอบอาชีพที่มันเป็นการเสื่อมเสียต่อมารยาททนายความ แต่ถ้าสมัยนี้เนี่ยอาจจะมีการหยวนๆว่าโควิด
ครับ
สิบเก้า ใช่ไหมพี่อาร์ตถ้าเราไม่ประกอบอาชีพ
อืม ครับ
ถ้าเราเลือกงานเนี่ยเราก็จะยากจนไง ต้องไม่เลือกงานไม่ยากจน
ครับ
ตอนนี้ก็อาจจะมีการอลุ่มอล่วย หรือว่าอาจจะมีการผ่อนผัน เพราะว่ากฎหมายมารยาททนายความมันอยู่ที่คณะกรรมการสอบสวน ไม่ได้มีการเด็ดขาดขนาดกฎหมายของญี่ปุ่น ตอนนี้ถ้าคงคิดว่าไม่มีใครน่าจะร้องเรียนในเรื่องนี้แล้วนะคะ
ครับ
แต่ว่าเมื่อก่อนเนี่ยมีคนร้องเรียนเรื่องการขายหมูปิ้ง บอกว่าประพฤติตนอันเสื่อมเสียต่อมารยาททนายความ ขายก๋วยเตี๋ยว ขายข้าวมันไก่ ขายหมูปิ้ง ไม่ได้เลยเมื่อก่อนนะคะ